มีปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ของหลวงตาครับ
หาธรรมะ จากเนื้อใกล้
ครับ ที่อินเทอร์เน็ตนะครับจากอินเทอร์เน็ตของหลวงตา
เอาลองอ่านขึ้นมาลองอ่านดูสิ
ครับครับ
ฟัง
ปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ของหลวงตา คนที่หนึ่ง ผมพิจารณาอสุภะไม่ว่าจะพิจารณาคนอื่นหรือพิจารณาให้อยู่ในกายตัวเอง ระหว่างพิจารณาจะเกิดความสงบนิ่งมากภายในใจ ภาพนั้นจะชัดเจนนิ่งขึ้นแต่สุดท้ายก็มีแสงสว่างมาแทนที่
นะ
ภาพ
ถูกปะ
สุดท้ายก็มีแสงสว่างมาแทนที่ ภาพนั้น คลายหายไปหมดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจความปวดก็หายวับไปในขณะนั้นไม่ว่าจะกำหนดให้เป็นคนอื่นหรือตัวเองผลก็เป็นเช่นกัน ในขณะนี้ผมได้คิดว่าไม่ว่าเราจะกำหนดพิจารณาสิ่งใดตามแนวทางนี้ย่อมจะปรากฏผลเช่นเดิม อยากเรียนถามหลวงตาว่าผมพิจารณาเช่นนี้ถูกหรือไม่และควรจะทำอย่างไรต่อไปครับ
ถูกต้องแล้วนะ
ครับ
ที่พิจารณานี่เรียกว่าถูกต้องแล้ว ถ้าทำงานกันไปมันยิ่งรวดเร็วไปรวดเร็วไปนะ ให้พิจารณาอย่างนั้นนะ ที่จะปฏิบัติต่อสิ่งนี้มันจะบอกในตัวเหตุของมันเวลาพิจารณาสภาพนี้มันจะเปลี่ยนของมันเปลี่ยนของมันแล้วก็พิจารณาไปตามมันเรื่อยๆต่อไปสภาพนี้หายเรียบเลยหมดแน่ แต่เราไปพูดล่วงหน้าผู้ปฏิบัติจะคาดคะเนเสียไม่ถูก ให้เป็นขึ้นปัจจุบันปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการเทศธรรมะต้องได้ระวัง คือเราไปบอกไว้ล่วงหน้าไม่ได้นะ ให้ไปโยนตัวเองตัวเองไปโยนเองแน่แน่ ถ้าเรามีผู้แนะนำไว้ก่อนมันเป็นหมายอย่างละเอียดไม่รู้ตัวนะ จึงต้องระวังระวัง ว่าไป
คนที่สองครับ กำหนดพุทโธเมื่อจิตรวมไม่มีตัวตน รู้แต่ว่าหยุดนิ่ง อยู่เฉยๆไม่ได้จิตจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว มีครั้งหนึ่งเห็นพระยืนอยู่กลางป่าจิตพุ่งผ่านร่างของพระนั้นไป
ฮะ ฮะ
ครั้งหนึ่งเห็นพระยืนอยู่กลางป่าจิตพุ่งผ่านร่างพระ ไปเห็นเป็นโครงกระดูกรู้สึกกลัวก็เลยถอนสมาธิ เป็นเพราะอะไรแล้วต้องปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
มาพิจารณากระดูกมันจะเป็นอะไรพิจารณาต่อไปที่ วิ่งเข้ามาหาอะไร หรือกลัวหรือ
กลัวครับ
กลัวเจ้าของก็กระดูกกลัวหาอะไร มีพิจารณาก็กระดูกเจ้าของก็กระดูกหรือวิ่งเข้ามาตัวเองเพราะกลัวนั่นแล้วกระดูกในตัวไม่กลัวเหรอ
ครับ
ฮะ มันจะเป็นยังไงก็พิจารณาไปจึงไม่เคยตาย มันถึงเหตุถึงผลกันมันถึงได้ความออกมา แค่นั้นไม่อธิบายมากละ
ครับคนที่สามครับ หลานกำหนดลมหายใจเข้าออกบริกรรมพุทโธ หลังจากเดินจงกรมเสร็จแล้วเข้านั่งสมาธิต่อจิตใจก็มีความสงบดี หลังจากออกจากสมาธิแล้ว หลานเอนตัวลงนอนเพื่อพักหลานเอนตัวลงนอนเพื่อพักผ่อน
นะ
พอหลับตากำหนดพุทโธได้ไม่นานมีความรู้สึกว่า จิตใจของหลานเพลียมากและความรู้สึกค่อยๆหายไป กำหนดสติแทบไม่ได้เหมือนหลาน หมุนเข้าไปอีกมิติหนึ่ง ท้ายมุดเข้าไปในโพรงที่แคบมากสติสัมปชัญญะเกือบจะหมดไป ตัวจิตก็ถูกคิดขึ้นว่านี่แหละ อาการของคนใกล้จะตาย หลานก็พูดกับตัวเองว่าถ้าจะตายจริงก็อยากลองดูว่าจะเป็นยังไง แล้วอีกจิตหนึ่งก็คิดสวนขึ้นมาว่า อย่าพึ่งดีกว่าเราทำบุญมามากพอแล้วหรือที่จะตาย หลานก็พยายามฝืนให้สติกลับคืนมาดังเดิมโดยบริกรรมพุทโธให้ถี่ขึ้น จนดึงความรู้สึกและสติกลับมาดังเดิมขณะที่ต่อสู้กันอยู่นั้นเหมือนร่างกายจะถูกดูดดึงอยู่ตลอดเวลาให้เข้าไปในช่องแคบๆอันนั้น สู้กันอยู่สักพักใหญ่ สู้กันอยู่สักพักใหญ่ทีเดียวกว่าจะล้างสติกับกายที่จะให้หลุดเข้าไปในช่องแคบๆนั้นออกมาได้ หลานอยากกราบเรียนว่า อาการที่จิตกับกายจะแยกออกจากกันหรือเปล่าหรือว่าขาดสติไปในขณะนั้น
ไม่ขี้เกียจตอบ มันเป็นกิริยาของการภาวนาแล้วแต่มันจะพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงแต่ตามไปบอกไปสอนทุกแง่สมุมไม่ถูกแล้ว ให้มันเป็นของมันไปเรียน รู้กันไปรู้กันไปกับกิริยาของตนเองที่แสดงออกนั่นแหละเหมาะ มันนี่ยังไม่สู่วิสัยที่จะถามครูบาอาจารย์เพราะเราจึงไม่ตอบให้ มันเป็นอาการของจิต เหมือนอย่างเมื่อเขาต่อยกัน เรื่องราวเป็นยังไงเขาไม่คำนึงเวลาไง อันนี้ก็เหมือนกันเวลามันเข้าพิจารณามันก็มีอาการแปลกๆต่างๆต่างๆแล้วก็ตามมา เอามาถามหัวอาการของแม่หมูไม่ถูก มันก็เป็นเครื่องสอนในตัวนี่แหละ อันนี้ไม่ตอบให้เราผ่านไป
ครับคนที่สี่ครับ
ในพิจารณาตามที่เคยพิจารณา
ครับ
ว่าพุทโธอยู่อะไรลมหายใจ ฮะ
เขาบริกรรมพุทโธครับ
อันนั้นจะปล่อยอันนี้ก็แล้วกัน ให้อยู่กับความรู้นะ
ครับ
ใจอย่างเป็นนักรู้เอาพุทโธมาติดปั๊บความรู้ก็อยู่กับที่นั่งตั้งตัวได้ เอาตรงนี้อย่าปล่อยอย่างนี้นะ
ครับ
อาการอย่างนั้นมันไม่แน่มันจะเปลี่ยนมันไปเรื่อย การพิจารณาเท่าไหร่มันยิ่งละเอียดมันยิ่งเปลี่ยนมันพิจารณาไม่ตก เอาเราได้ตรงนี้
คนที่สี่ครับ ผมเคยฝึกนั่งสมาธิโดยใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆครับแต่เดี๋ยวนี้เวลานั่งสมาธิแล้วกลายเป็นว่าไม่มีคำบริกรรม รู้สึกแต่ว่ามีลมหายใจผ่านเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และบางทีก็หายไปเฉยๆทำอย่างนี้ผิดหรือเปล่าครับ
ลำบากเหมือนกันนะ ไม่มียาก็บ้างเสีย ถ้ามันจะปล่อยก็ให้มันปล่อยของมันเอง อย่าไปเรือนเลยอย่างนี้ ถ้ามันจะปล่อยรู้ของมันก็ปล่อย เช่นอย่างที่ว่า กำหนดพุทโธพุทโธติดกันตลอดไม่ให้เผลอเลยนี่เวลามันเต็มที่ของมันแล้ว พุทโธกำหนดไม่ออกเลยหมดนั่นทำให้เห็นอย่างนั้นสิ เฮ้ยนี่พุทโธทำไมติดกันมากับจิตนี้ทีนี้ทำไมพุทโธไม่มีปรากฏกำหนดอะไรก็ไม่ออกหายเงียบเหลือแต่ความรู้อ๋อสติจับไว้ความรู้นั่น จับความรู้ที่พอความรู้มันได้จังหวะแล้วมันเคลื่อนออกมาพุทโธจับปั๊บเข้าไปเลยนั่นอย่างนั้นเข้าใจ
ครับ
เนี่ยเป็นบทเรียนในตัวเองสอนตัวเองพิจารณาตัวเองสิ ให้ไปบอกคุณเนี่ยมุมมันไม่เหมาะอ่ะ ในพิจารณา การภาวนามันเหมือนเขาต่อยมวย จะมาเพียงไหนเพียงไหนมันจะรับกันปัจจุบันปัจจุบันระหว่างทั้งมวยทั้งสองอันนี้ระหว่างกิเลสกับธรรมมันจะฟาดกันอยู่ในนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแหละ
ครับคนที่ห้าครับ ลูกภาวนาพุทโธมาโดยตลอดจนกระทั่งจิตสงบพอดีทำให้อยู่สบายไม่เดือดร้อนกับสิ่งต่างๆมากนัก ลูกพิจารณาว่านี่เป็นความว่างหรือขณะพิจารณาความว่าง จิตมีสติสมาธิพอดี พิจารณาสักครู่เหมือนกับธรรมไหลไปเองพิจารณาเองโดยลูกไม่ได้กำหนด เป็นแต่เพียงรู้เท่านั้นสภาวะอย่างนี้จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนจิตบอกว่าพอแล้วเวลานี้ลูกภาวนาพุทโธและกำหนดอสุภะไปเรื่อยๆแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กราบเรียนถามท่านหลวงตาว่าจะต้องพิจารณาหรือกำหนดอย่างใดอีกเวลานี้
พิจารณาอีกก็มันมีอยู่กับตัวมันไม่เห็นได้ยังไง อสุภะ อยู่ในตัวนั่นแหละเข้าใจเหรอ
ครับ
มันอยู่ในตัวมันทำไมไม่เห็นเอาพิจารณาลงไป ของมีอยู่มันไม่เห็นได้เหรอพระพุทธเจ้าสอนของมีอยู่ตรงนั้น เอาท่านั้นไม่พูดมาก
ครับ คนที่หกครับ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวิทยุคลื่นแทรก
นะ
เป็นปัญหาเกี่ยวกับวิทยุมีคลื่นอื่นมาเข้ามาแทรก ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วลูกไม่สามารถจะเปิดฟังวิทยุ 103.25 ของท่านหลวงตาได้ เพราะมีคลื่นอื่นแทรกมาทับคลื่นของหลวงตาตลอด รบกวนจนฟังธรรมะของหลวงตาไม่ได้เลยค่ะ
อันนี้กองทัพเทวทัตให้รู้เอา
เขียน ครับ
มหาโจรมันแทรกโน่นแทรกนี่อยู่นี่มาตลอดแหละ ไม่แทรกนี่ก็แทรกอย่างอื่นมาตลอดไม่เคยละ แทรกมาอย่างนี้นะนี่มหาโจรมันไม่กล้าออกหน้าออกตา มันก็แทรกอย่างนั้นแทรกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่เราเคยเตือนแล้ว แต่มีเท่านั้นเองเอาแทรกก็แทรกไปตรงไหนที่เข้าใจเข้าใจตรงไหนที่เป็นมหาโจรก็ให้รู้ว่าเป็นมหาโจรเสีย มันแทรกนี่มหาโจรก็ว่างั้นสิ
ครับ
เท่านั้นแหละ
เขากล่าวเรียนว่าอยากให้คณะลูกศิษย์ที่รับผิดชอบวิทยุช่วยตรวจสอบและช่วยกันแก้ไขเพราะเข้าใจว่ามีพวกมารมากลั่นแกล้งไม่ให้สาธุชนฟังธรรมะของหลวงตาได้พวกนี้มากีดมาขวางธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อไหร่พวกนี้จะได้รู้เห็นธรรมะแล้วเจ้าคะลูกเข้าใจว่าพวกนี้บาปหนักมากทีเดียวที่กีดขวางธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้ออกไปเป็นประโยชน์ต่อโลก
เขาผู้พิจารณาเขาพิจารณาอย่างนั้นแหละ คนที่ทำมันก็ โจรมันก็คน คนที่ไม่ใช่โจรก็คนมันตามดูกันอยู่นั่นแหละเข้าใจเหรอ
ครับ
เขาดูอยู่เรื่องเหล่านี้นะไม่ใช่เขาไม่ดูนะ เขาดูเรื่องนั้นแหละเราทราบมาตลอด ก็รู้ว่านั่นเป็นโจรนี่เป็นเจ้าของสมบัติมันพอฉวยได้แล้วมันฉวยไปฉวยไปถ้าฉวยไปฉวยมาเดี๋ยวจับตัวได้ก็เอาเข้าใส่คุกได้นั่นก็อย่างนั้นเอง ทีนี้มันจับตัวได้อย่างจังแล้วมันจะไปไหนนั่น เหตุผลกฎเกณฑ์มีอยู่กฎหมายบ้านเมืองมีอยู่นั่นมันก็ไปตามกฎนั่นแหละถ้าจับตัวได้แล้ว จับไม่ได้ก็มันขโมยไปเรื่อยๆไป เข้าใจเหรอ
ครับ
ระวังว่าเจ็บเราตัดพวงหำไปนะถ้าเชื่อทราบนักแล้วมันตัดพวงหำไปตายนะตรงนั้นตายนะระวังให้ดีพวงหำมา
ครับ
พอ อย่างนั้นแทรกเข้าไปงั้นที่
ปัญหาหมดแล้วครับ
เชื่อทราบมาดูพวงหำเจ้าของถูกก็ตัดเอาไปเงียบนะ มีแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วเท่านั้นแหละขี้จะต่อ ยุ่งมากเว้ยแล้วกี่ว่าไง ก็บอกแล้วว่าเรื่องร้าย มันตามเรื่องดีมานะมันทำลายตามทำลายพวกนี้ไม่มีงานทำไม่ได้ทำความชั่วอยู่ไม่ได้ คนชั่วไม่ คนชั่วไม่ทำความชั่วอยู่ไม่ได้ต้องแง่ใดแง่หนึ่งแง่ใดแง่หนึ่งอยู่งั้นนักเลงโต แต่คนทำดีก็ไปทำชั่วอย่างนั้นไม่ได้ทำแต่ของดีเรื่อยไปนี่ ทางเดินคนละทางนั่นแหละแต่มีเท่านั้นเอง ใครจะเดินทางไหนให้เลือกเอา เรื่องเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะไม่ใช่มีมาปัจจุบันเนี่ย ความชั่วความดีคนชั่วความดีมีมาด้วยกัน มันเป็นข้าศึกกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ให้เขาเข้าใจเอา ตั้งแต่เราจะภาวนากับมารในหัวใจมันยังเกิดจะว่าไงไปว่าอะไรคนอื่น มารในหัวใจเราเกิดมากยิ่งกว่ามารภายนอกนะ พอจะหันเข้าสู่ทางด้านภาวนาอุปสรรคมาแล้วนั่นมาแล้วนั่นกีดขวางทางนั้นกีดขวางทางนี้ให้ล้มเหลวไปแล้วนั่น มันมีอยู่กับหัวใจทุกคนน่ะดูเอา เหล่านี้ไปดูตั้งแต่ภายนอกนะไม่ได้คติให้ดูตัวเองถ้ารู้กลความพยายามตัวเองภายนอกรู้หมดนั่น คนตรงตัวเองไม่รู้มันก็ไม่รู้ภายนอกถ้ารู้คนตรงตัวเองให้เรียบพูดจนปัดตลอดไม่มีอะไรเหลือคนไหนมารู้หมดนั่น มันรู้ที่ตรงนี้นะหลงก็หลงอยู่ที่ตรงนี้ติดเราแล้วก็ติดเขาไม่ติดเราไม่ติดเขาไม่ติดใครนั่น มันติดเราซะก่อนนั่นแหละ เราอยากให้นักภาวนาเราเน้นหนักทางด้านภาวนามากนะ ท่านทั้งหลายจะเห็นความแปลกประหลาดในใจนี้อย่างไม่คาดไม่ฝันนะ เห็นรู้เป็นอย่างไม่เคยคิดเคยคาดเลยมันรู้ของมันรู้ของมันเห็นของมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่เวลาธรรมะเปิดออกเปิดออกกิเลสจางไปจางไปมันตามต้อนกัน เป็นอย่างนั้นเวลากิเลสนะอะไรจะมืดมิดปิดตาไปหมด กล้าไม่ออกนะที่เวลากิเลสหนาเป็นอย่างนั้น เวลาเราบุกเบิกไม่หยุดไม่ถอยแล้วก็มีวันหนึ่งจนได้เราจะเปิดกันออกได้ให้เห็นเงื่อนของกันและกันแล้วก็แก้ไขกันไปเรื่อยต่อไปก็มีทางแก้ไขเรื่อยไป พากันพิจารณากันเรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะแก่นของศาสนาอยู่กับ ภาวนานะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยภาวนาสาวกทั้งหลายตรัสรู้ด้วยภาวนา ศาสนาของเรา เกิดจากภาวนาทั้งนั้นนะไม่ได้เกิดจากอื่นอย่าลืมบทนี้นะถ้ามันเห็นของเรานี่แล้วพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิจะมาอยู่นี่หมดเลยนะ นี่เราก็เคยพูดแล้ว เคยคิดเคยคาด เมื่อไรตั้งแต่ก่อนไม่เคยคิดเวลามันเป็นขึ้นนี้มันยอมรับนะ เวลามันผางขึ้นมานี่ เฮ้อนั่น พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เหลืออย่างนี้เหลือเห็นไหมมันซ้ำ มันแน่ขนาดนั้น ตรัสรู้อย่างนี้เลยคือหายสงสัยทุกอย่างเรื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ากับธรรมชาตินี้ เข้ากันได้สนิทเลยนี่อันหนึ่ง อันหนึ่งก็เหนือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นเหนือเดียวกันได้อย่างไง เราเคยคิดมาแต่ก่อนพุทโธธัมโมสังโฆติดแนบจนขณะนั้นน่ะ ถึงขณะนั้นน่ะไม่เคยปล่อยเลย พุทโธธัมโมสังโฆละเอียดตามจิตไปตลอดไม่เคยปล่อยวางและไม่เคยคิดว่า จะเปลี่ยนแปลงให้เห็นประจักษ์อย่างนี้ถ้าเวลาถึงการ ที่ควรรู้ควรเห็นแล้วผามขึ้นมาเหือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้ได้เหรืออย่างนี้ได้เหรือนั่น สงสัยที่ไหนเนี่ยแม่นยำแล้วนั่น แล้วจากนั้นเหือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงมันเป็นแล้วนั่นนั่น นี่แหละมันไม่คาดไม่ฝันมันเป็นขึ้นในใจไม่ต้องถามใครเลย มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงเนี่ยคือมันเป็นแล้วนั่นถึงได้ออกมาพูดพุทโธธัมโมสังโฆเข้ามันอยู่จุดเดียวนี้หมดเลยนั่น ไหลเข้ามาจุดนี้หมด พมันจำมันนะ เรื่องภาวนาเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไรสำคัญมากทีเดียวเรื่องภาวนา ความรู้เรื่องภาวนานี้พิสดารมาก บางที่เราเคย พูดให้ฟังแล้วเรียนหนังสือก็เรียนจนกระทั่งเรียนเป็นมหาฟังที่หนัก เรียนไปเรียนไปสงสัยไปสงสัยไม่มีอะไรแน่นอนพอจับได้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เลยนะ มันก็เป็นของมันแต่เมื่อเราออกมาปฏิบัติในที่จับติดจับติดจับติดอ๋ออ๋อเรื่อยไปนั่น นี่แหละความแน่นอนมันอยู่กับภาคปฏิบัติผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่น มันรู้ชัดเจนชัดเจนไปอย่างนั้นอันเราเรียนนั้นเราจำเฉยๆเรียนนิพพานก็ไปตั้งเวทีตีกันนิพพานเฮ้ยนิพพานมีจริงเหรอนั่นเห็นไหมล่ะเรียนถึงนิพพานแล้วไปตั้งเวทีตีกันนิพพานอยู่ เพราะมันจ้าเขาตรงนี้แล้วนิพพานที่ไหนตอนนั้นพอนั่น พอจำมันนะเอาละตอนนั้นแหละวันนี้พูดมากแล้ววันไหนจะพูดทุกวันทุกวัน มันมีน้อยมากไป เอาละที่จะให้พร ให้พรนี่จะไปแล้ว มันไหนมันแน่นทุกวันคน หาแน่นทุกวันทุกวัน วันนี้พูดเรื่องภาวนากับพูดจะย่อเลยทุกอย่างจะย่อเลยเหนื่อยมันเหนื่อยนะ ไม่อยากพูดอะไรมากแล้วนะ เมื่อวานก็ดุคน นี่แหละเขาว่าจะออกมาไม่ได้นะเขาออกมามันลุมเลยนะ เพราะเราก็จำเป็นที่จะได้ออกแน่ มันมีเครื่องบีบบังคับให้ออก ออกนู่นนั่นนู่นนี่ที่จำเป็นมันเกี่ยวกับเราคนเดียวนี่ต้องไปดู ถ้าออกไปเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนที่ไหนนู่นฟากทุ่งนาก็โดดเข้ามาลุมกันนะดุออกเลยวัน ออกมาทีไรได้ดุทุกที มันลุ่งจริงๆนะ ไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นเวลาฉันอาหารนั้นเราหลบหนีของเราไป อยู่ในรถนั่นน่ะไม่มีอะไรแล้วนะ นั่นแหละความสุขของเรา พอเข้าไปรถขึ้นนอนปั๊บลงนั้นรถจะไปไหนช่างมัน แล้วระงับขันของเราระวางขันกับจิตอยู่ด้วยกันระงับก่อนในเวลานั้น เงียบไปเลย รถไปที่ไหนหายเงียบไม่สนใจนี่เป็นความสุขของเรา ถ้าอยู่นี่เหมือนติดคุกติดตารางนะ โอ้ยทุกข์ยากลำบากมาก คนนับถือก็ยอมแล้วนับถือแต่เราผู้รับความนับถือของคนที่มันจะตายเขาไม่รู้เรา นี่ละปัญหาตรงนี้นะ เวลาจะออกไปดูนั่นดูนี่ค่ำๆจะค่อยออกไป ไปดูแล้วอะไรมาก็มาสั่ง ถ้าออกกลางวันไม่ได้นะมันยั่วเยียยั่วเยียอยู่ เมื่อวานนี้ก็ไล่ ผู้หญิงคนหนึ่งกับฝรั่งหัวมันแหละ เราไปดูกุฏิเขา เขามุเขาแอมถึงไหนแล้วดู พอออกไป ก็เวลาเราไปนี่ก็เห็นเขาก็ กำลังออกมา เขาเห็นเราเราก็เขาจะปูปรับมาเราเราก็ปูเข้าช่องเลยเข้าช่องไปหากุฏินั่นน่ะ หลบเข้าช่องปั๊บเขาก็ผ่านไป ทีนี้พอไปดูนั่นเสร็จนึกว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะเขาออกไปแล้วนะ เขารอจังหวะเราอยู่นู่น มันเป็นอย่างนั้นนะ รอก็รอครั้งนี้ก็มีเหมือนกันเลย มาที่จะต่อยคน เขาใส่ไหม จะไปดูนั่นดูเขาตีถึงไหนแล้ว ตีฝาถึงไหนถึงไหนดู เขาออกแล้วเราก็ลงอย่างนั้นมาอ้อมมานั้น อ้าวท่านั้นเขาจ่ออยู่นั่นแล้ว เขาจ่ออยู่นั่นเห็นเราลุมจะเราผัวเมีย ฝรั่งกับคนไทยคนหนึ่ง ลุมมาใส่เราลุมมาอะไรนี่ตะกี้นี่เห็นออกไปรู้นั่นทำไมไม่ออกไปออกไปวะ เช่นทำเลนี่ไม่สถานที่นี่ไม่ใช่สถานที่เที่ยวเล่นนะมาไปเดี๋ยวนี้มันไล่ทั้งผัวทั้งเมียเลยเดี๋ยวนี้มันตกภาคแม่น้ำโขงไม่รู้นะ ตั้งแต่เย็นมานี้มันคงไปไม่หยุดแล้วทั้งผัวทั้งเมียมันตกไหนก็ไม่รู้เนี่ยเวลาจะตลกมันเป็นของมันเองแล้วปั๊บเลย ไล่ไปเลยที่นี่คนนี้ก็เยอะแยะที่นี่กลัวแล้วนะกลัวมันแตกคือแล้วข้างๆนี้แล้วก็มานี่สบาย ปราบสองคนมันอยู่พวกนี้ไม่ต้องปราบมีกันไปเองเราก็ไปเราเข้ากุฏิอย่างนั้นนะโอ้ยมันลำบากจริงนะ ให้พร
นักกองบูชาธรรมสองฉบับครับ
ฮะ
นักกอง
อะไร
บูชาธรรมด้วยเช็คสองฉบับครับ
เอาอันนี้ให้ซะเดี๋ยวนี่เอาต่อไปเอา เอาเลย อันนี้บ้าง อันนี้มันใหญ่กว่าอันนั้นเข้าใจไหม ไป มีวาสนาได้ใหญ่กว่าเอามาเล็กนิดเดียวเราให้ใหญ่เท่านี้ ให้พร อิจิตังปฏิตังสมหังสิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภาลัง ฉะนั้นละไปแล้วที่ แมวตัวนั้นเลยไม่ได้นะอุ้ยมันฉลาดมากนะแมวตัวนี้ ฉลาดมากมุ่งนอนอยู่ข้างนอกกลางคืนมันปีนขึ้นกำแพงได้ พระก็ไปหา ดูที่มันปีนเห็นช่องมันปีนได้แล้ว พระก็ไปเอาขายดักไว้ข้างๆนั้น ยังไม่ได้นะ เมื่อคืนวานนี้มันขบขัน เคยเล่าให้ฟังอยู่นะ กลางคืนฮะ แล้วที่เรามากลางคืนเลยนะแล้วไฟภาพที่ภาพที่ภาพที่เลยโอ้ไฟไฟจ้าไปด้วยนะ สีนีออนจะสีกล้ามากจ้าจ้าทั่วไปหมด เนี่ยก็ดูเอ๊ะนี่ถ้าทำไมท่านไฟถึงจ้าอยู่เลยดูเลยปั๊บอ๋อท่านคงไล่แมวระวังงั้นนะทีนี้เราก็เดินมาเขาดัก ข้างหน้าเราไม่เห็นมากลางคืนพาดแต่ไปนั้น เราไม่มีไฟอยู่เรามานั่นแหละเราไม่เคยเปิดไฟเดินมาจากนู่นลงมา มาก็โค้งข้าม ตาข่ายล้มกันนี่แหละนะ สายไฟแป๊บอยู่โอ้ตาข่ายผ่านเลยพระคนมาเก็บเอง ไปอย่างนั้นคบกันดีนะ ไปโคมข้ามตาข่ายพระเห็นพระแล้วไม่บอกพระด้วย ผ่านนี้ คบกัน กลางคืนเตะนั่นเตะนี่เลยเราเป็นงั้นนิสัย ขาก็ไม่ดีเตะไปเรื่อยเขาใครถามนั่นเป็นแผลอะไรเป็นแผลอะไรแล้วขี้เกียจตอบเราเฉย คือเราขาเรามันเตะมาเลยไปที่ไหนเตะด่าไปเลยนะ ไปใครก็ไม่ชนะที่จะถามนั่นเป็นอะไรนี่เป็นอะไร มันโดนอยู่ทุกแห่งตามนี้ เราก็เฉย ห้าสี่อันห้าอัน นั่น8 โมงกว่ายังไม่9 โมงวันนี้มันเช้าหน่อยเถอะวันไหนก็สายทุกวันทุกวัน เอาไปเลยที่ไหนไปเลยไปละ ไป เอาเก็บได้เก็บได้8 โมงครึ่ง8 โมงครึ่งยังไม่สายเลย วันนี้ก็ไป สงเคราะห์โลก ทุกวันทุกวันเขาก็มาเอา ที่โกดัง เมื่อวานนี้อุบลสองแห่งนู่นแค่นี้มาอุบล โขงเจียม อะไร อุดมอะไร โรงพยาบาลอุดม สองแห่งเขามาขอ รถนี่ ไอ้ขอนั่นเป็นกิริยาหนึ่งต่างหาก ไอ้ของที่มานี่ขอไม่ขอก็ได้ว่างั้นเป็นเนี่ยได้ไม่ได้เป็นไรรถได้นี่ก็พอแต่รถ ให้พิเศษนะอุบลโคราชอุตรดิตถ์ สามแห่งเนี่ย ให้พิเศษพิเศษทั้งหมดทุกโรงแต่ชัยภูมิให้พิเศษสองแห่ง ภักดีชุมพลเทพสถิตไกลอันเนี้ยเราเทียบจากนี้ไปถึงเลยโคราชไปสูงเนิน เราดูเข็มไมล์ของเราแล้วก็ไปเทียบกับเข็มไมล์ทาง ที่ไปโคราชไปถึงสูงเนินต่อสีคิ้วนู่นแหละเราไปไกลขนาดนั้น เทพสถิตนะไกล แล้วกลับมานั่นน่ะล่ะอย่างนั้นล่ะแต่นี่เราก็พิเศษเขามาขอ มาเอานี่ให้พิเศษพิเศษที่เราไปเองก็เรียกว่าให้พิเศษทุกลงไป อย่างนั้นล่ะสงสารที่ทำไม คนไข้มีหัวใจอยู่กับหมอ แล้วคนไข้ไม่ได้คำนึงถึงความดีความจนเจ็บไข้ต้องวิ่งหาหมอ หมอจะทำไงหมอก็คนเหมือนกัน สู้ไม่ไหวเราจึงได้ช่วยอย่างนี้ช่วยเรื่อยเพราะเราเข้าไปดู โรงครัวคนไข้นะ ไปอย่างนั้นน่ะหลวงตามันเหมือนบ้านะเข้าไปอยู่ในครัวจริงไปดูอะไรก็อะไรเสร็จแล้วออกมานั่นแหละเป็นข้อคิดแหละนะ มาปฏิบัติตามนั้นนะ สงสารมากนะ หมดเป็นหมดนั่นเลยในโกดังเรานี่เกินไม่ให้อาบห้ามเลยเต็มตลอด ไม่ให้หมดไม่ได้ไม่พอไม่ให้มี นอกจากของไม่มีเต็มจริงเอามาไว้เต็มเอียดเต็มเอียดตลอดอย่างนี้ที่เราไปเราไปของเรา ส่วนเราไปเรามักจะได้พิเศษไปหาตาม ตลาดข้างนอก ถ้าได้อย่างนี้ก็เสมอกันหมดถ้าเราไปเองได้พิเศษอย่างนี้เรื่อยนะ ให้ทำไงความเมตตานะ ไม่ใช่อะไรนะที่เราดื่มนะไม่ใช่ดื่มอะไรเพราะความเมตตา อย่างนี้อย่างว่าอยากขอให้พี่น้องหลายได้มีธรรมแทรกในใจความเมตตาความที่เดือดเผื่อแผ่ความเห็นแก่เห็นท่านเห็นเรานี่มันจะกระจายไปทันทีนะไม่เห็นแก่ตัวนะ เรื่องกิเลสเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่เอารัดเอาเปรียบรีดไถคดโกงร้อยเล่ห์พันเหลี่ยมร้อยชั้นพันโกงอยู่กับกิเลสแต่ธรรมนี่เปิดชาล่างชาล่างประสานไปเรื่อยๆนะให้จำมันนะธรรมเป็นอย่างนั้นนะใครที่ไหนสนิทกันหมดอย่างเรามาเนี่ยใครเห็นกันที่ไหนอยู่ที่ไหนที่ไหนทำไมยังมาสนิทกันธรรมนั่นแหละพายสนิทนั่นตายใจกันแล้วอยู่ด้วยกันได้คนเรานั่น ถ้าไม่ตายใจกันแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้แม้แต่ผัวเมียยังแตกกันได้ว่าไม่ตายใจกันอย่างนี้ ไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันแตกกันได้นะถ้าเรามีความซื่อสัตย์จริง ใจท่านใจเราเหมือนกันแล้วอยู่ด้วยกันได้หมดนี่เราทำประสานได้หมดนะ อะไรที่นี่อะไรอีกนี่ นะเอาวางนั่นละ มีอะไร จะไปละที่นี่
เข้าใจเจ้าค่ะ
หาปัจจัย
นี่ก็จะไปจะไปไม่ได้ไป ไปละไปดีทางนะไม่ดี
ไล่ฟัง
โดนดักไปเลยแล้วเรา กลัวเขากลัวแล้ว บอกว่าหลีกทางไม่หลีโดนดักไปเลยแล้วมันหลีทุกความจะ พูดไปทุกอย่างนะ อะไรก็ไม่รู้แล้ว โต ขานี่ก็เอกมาเลย มันชอบไปเดินจงกรมสเปะสปะจะล้มทางจงกรม เลยไม่ได้กลับคืน จนถูกโมงกว่าไปเดิน
ครับ
เป็นไง โอ้โหขาแข็งไปหมดนะ ขาแข็งนี่อะไรกันเนี่ย โอ้ ไอ้ที่ ไอ้ที่ตัวเราบ้างนะ
คนทะเลาะกัน คนทะเลาะกันนะ
เอาไป
คนสู้คน
ได้
กัน